สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เป็นจั่งใดเฒ่าบ้านเฮาคือฝนลงจั่งซี้ขนาดสิค่ำแล้วเนี่ย
มีพายุด้วยครับผมครับพายุเขา
ค่ะ
พายุเขาฮอดเพิ่นว่าฮอดวันที่ยี่สิบสี่ครับผม
อืม
พายุมาทางอีสาน ตอนบนกับภาคเหนือของเฮานี่แหละครับ
ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาสู้เลยได้บ่
ความเขียวก็ได้อยู่ครับผม
นี่บัก
<laughs> บอกฮงอ๋อ ครับ
บรรยากาศค่ะท่านผู้ชมฝนตกลิ้นดินี่ค่ะ เป็นตานอนแล้วก็กี้ปั่นข้าวกี้เนาะค่ะอยู่เถียงนา
ครับ
ค่ะ เอา คลิปนี้น้ำเชี่ยสิ พาไปตามแนวทางเลขที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกสองสี่สี่สองคือจังเจหกสี่เนาะ
ครับผม
กะเจหกสี่เพิ่นยังบ่ทันมาเด้อค่ะเพิ่นก็บอกแต่น้ำเชี่ยว่า เงียบๆไว้
ครับ
ใกล้ๆมือ จังค่อยสิแท้
อืม
ก็แม่นความเพิ่นอีหลีล่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ เพิ่นก็ไล่บอกน้ำเชี่ยอยู่ค่ะท่านผู้ชมเจหกสี่
เอฟ ซีก็ ถามมาหลายอยู่
ถามมา เอ่อแล้วก็ คลิปนี้ เอฟ ซี ใจดีของน้ำเชี่ยเพิ่น ส่งข่าวแอดเซินหลงค่ะเซินหลงเพิ่นไปทำงานต่างประเทศเด้อค่ะท่านผู้ชมสามเดือนค่ะต่างประเทศสามเดือนเพิ่นให้ น้ำเชี่ยมาแจ้ง เอฟ ซี ว่า เพิ่นสิปล่อยเลขวันที่ยี่สิบห้าเลขดับล่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ค่ะงวดวังหันเพิ่นเนาะ
แม่น
งวดที่ร้อยห้าสิบแปดค่ะ เก่งเนาะ
ดับสาม ผ่านครับผม
ถึงว่าเพิ่นจะหลุด มันกะ ร้อยห้าสิบแปดเพิ่นได้เท่า
เพิ่นเคยลดอยู่บ่น้ำเชื่อ
เคยอยู่เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่า
อ๋อ
อุตนานมากแล้วเนาะ
โอ้
ค่ะ
ก้อนนั้นก้อนหนานั่นพุ่นเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ เพิ่นไปทำงานต่างประเทศเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเพิ่นกะ เอ่อ สิปล่อยแนวทางให้คือเก่าค่ะ
แม่นเลขดับล่างได้อครับผม
ค่ะขอบคุณข้อมูลจาก เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ ข้อมูลที่แอดเสินหลงเพิ่น ไล่บอกเนาะ
ครับผม
ค่ะเอานี่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เป็นผู้บอกให้น้ำเสียกับเก่ามาเสียตามหา
ครับ
เอฟ ซี ขออนุญาตเอาซื้อลงเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปน้ำเสียตลอดค่ะ
ครับผม
เพิ่นซื้อหยังเด้อเฒ่า
ภาษาอังกฤษน่าจะอ่านว่ารัฐรัฐพร
ค่ะ
รัฐพร
หลายมือเลยดิค่ะท่านผู้ชมงวดเก่าพุ่นเด้อค่ะ
นี่เพิ่นให้สี่สองสองสี่บนล่าง ครับ
นี่ล่ะค่ะเอฟซี
เม็ดเดียว
เพิ่นให้ตามหาเนาะ
ครับ
ค่ะงวดนี้ได้เฒ่ามาไป
วันนี้เพิ่นมาแล้วครับผมมันคอมเมนต์แล้ว
เพิ่นมาแตะหลายมือแล้วดิ
ครับ
ค่ะอันว่าหนึ่งชั่วโมงนี่มันแตะหลายมือแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ป่านนี้อาจจะได้หลายร้อยแล้วเอฟซี
ครับ
น้ำเสียคอมเมนต์
เพิ่นให้ เพิ่นว่าเมื่อคืนโพสต์ไปแล้วกลัวไม่เห็น เน้นสี่สี่นะเพิ่นว่า
อืม
ครับ พิเศษเลยครับผม สี่สี่
งวดใหม่เด้อค่ะเนี่ย
ครับ
คันซีซีมาถือแต่เพิ่นผู้เดียว เลขเบิ้ลเนาะ
เลขเบิ้ล
ค่ะ เลขเบิ้ลอันนี้น้ำเสียสิตั้งชื่อ เอฟ ซี สองสี่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่างวดว่าหันเพิ่นเข้าสองสี่สี่สองเนาะ
ครับ
เม็ดเดียวคือจังเจหกสี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คู่เดียวเบิ่งไปก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นอันคอมเมนต์ใต้คลิปน้ำเชียประจำอยู่ค่ะ บางเทีย เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นนะคะแต่ว่าเฒ่า เอฟ ซี มีสองเสียงเด้
ว่า
เพิ่นว่าคอมเมนต์ใต้คลิปเลขเข้าดีก็เห็นแต่ผู้เห็นดีเฒ่า
แม่น
บาดนี้ท่าน เอฟ ซี เพิ่นส่งข้อมูลให้เฮาประกาศหาบาดนี้นะเฮาประกาศ เอฟ ซี เพิ่นก็มาคอมเมนต์ดีว่าบ่ต้องให้บ่ต้องลงคลิป เดี๋ยวเลขเจ้ารู้ดี
โอ้โห อ๋อเข้าใจแล้วครับ อยากเอาอยู่ใต้คลิปลงให้หันเนาะ
เอฟ ซี อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นว่าอยากได้คลิปอย่าอย่าอย่าไปลงช่องเลขมันจะขึ้น
แม่น เพิ่นสิจอบเอาเขาไง
เออเพิ่นเคยได้
จอบเอา
บาดนี้ เอฟ ซี บางท่านเพิ่นได้นำเพิ่นก็หรือตน เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปอ่านใต้คอมเมนต์
แม่น ครับ
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นอ่านบ่ออกก็มีหลายหลายกลุ่มหลายอย่าง
บ่เข้าไปอ่านก็มี
แม่นค่ะ ไปฟังแต่ในคลิปก็มีค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ค่ะ ที่เพิ่นคอมเมนต์บอกแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี อีกเอ่อกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นส่งเข้ามาในไลน์ให้น้ำเชียตามหา เข้าใจเมื่อถูกฝ่ายเลยค่ะท่านผู้ชมได้ไปอ่านได้ไปเห็นแบบนี้ค่ะ แต่ก็อยากให้ถืกนำกันเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียสิตั้งชื่อว่า เอฟ ซี สองสี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เหลือแม่ หรือว่า เจ หกสี่ อีกเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สี่สี่ งวดนี้ค่ะ
วิ่งสีไปเลยเนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะยี่ห้าเจอกันเด้อค่ะ แอดเสินหลงงวดที่ร้อย
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าค่ะเพิ่นว่ายี่ห้าวันที่ยี่ห้านะคะท่านผู้ชมอ๋อสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศกับฝนตกลิ้น
ครับ
ค่ะ พายุเข้าเป็นยังไงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ได้บ่เนาะได้ทั่วถึงกันบ่ค่ะ บรรยากาศกี้ปั่นเขากี้ค่ะ
อีแผ่นของกี้เนาะก้นหนึ่งห้อยครับผมดังไฟ
อืม เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปตามมันพอโซพี่ใสอีกเนาะเถ่าเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นถามมาถูกแล้วไม่ต้องถามหา เอฟ ซี เพิ่นก็รอแล้วก็เอ่อไม่ออกนามเลขบนน้ำเชี่ยบอกเพิ่นไปแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นจะส่งให้เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพอนครสวรรค์ น้ำเสียสิ ตามให้ค่ะ แต่ว่าพ่อโซ่พิสัย ถ้าบ่ได้ไปกรีดยางโทรหาน้ำเสียในเด้อค่ะเพราะว่าโทรหาพอแล้ว เอฟ ซี เพิ่นอยากได้แนวทางค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้ำ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเส้นเคยเด้อค่ะ
ครับ
ขายความสวยความงามค่ะให้แม่ เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจเด้อค่ะทักไลน์มาได้เด้อค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุน
ครับ
รอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมค่ะรอบสองรอบสาม ค่ะ ส่วนมากตอนนี้ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมให้เต่งตึงค่ะ นี่ค่ะ ซึมง่ายเนาะเฒ่า
แม่น ซึมง่ายแล้วก็
ค่ะ
นุ่มครับพี่น้องเนาะ
นุ่มค่ะ
ผิวเนียนดี
แบบว่าให้หน้าตึงค่ะท่านผู้ชมให้หน้าตึงแต่ว่ากระปุกเดียวกะ
ครับ
จังไดล่ะค่ะท่านผู้ชมมันก็ไวไปเนาะ
แม่น
ค่ะเฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะชะลอความเหี่ยวค่ะ ไผก็บ่อยากเหี่ยวนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะแต่ว่าก็
ครับ ตามไว้
ตามวัย ถ้าเฮามีครีมหรือว่าอันใดก็สร้างเฮ็ดให้เฮาชะลอความแก่เฮาก็ สามารถ เฮ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องเฮ็ดล่ะค่ะท่านผู้ชมไผก็บ่อยากเอาผู้ให้เนาะค่ะ
ครับ
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแพ็คคู่ขายดีสบู่ค่ะสบู่หน้าขาวค่ะเฮ็ดให้กระจ่างใส แล้วก็หน้าเป็นฝ้าก็ให้จางออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแป้งตลับกันแดดนี่ค่ะ สามอย่างนี่ขายดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซีที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆเลยครับ
เอ่ออุดหนุนเนาะ
แม่น
ค่ะรอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
เอาพอ เอฟ ซี กะอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ เซรั่มน้ำหอม ถือเลขคือบ่ถือเลขกะซื้อให้เมียเนี่ยค่ะเมียจะได้หอมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ ฝากถึงพอ เอฟ ซี เด้อค่ะ <laughs> ค่ะ เอานี่ค่ะเนื้อเจลค่ะเนื้อเจล
ครับ เซรั่มน้ำหอมกลิ่นกุหลาบครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ครีมทาผิวค่ะ ฝากถึงพอ เอฟ ซี ซื้อให้เมียเนี่ยเมียจะได้ดีใจค่ะ เพิ่นจะได้กลิ่นหอมเนาะค่ะ
แม่น
เอาทักไลน์เข้ามาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ